กระทรวงวัฒนธรรมนะคะจับมือ ซี พี True และธนาคารออมสินค่ะจัดโครงการประกวดการต่อต้านการทุจริตผ่านศิลปะการแสดงพื้นบ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะแล้วก็จะมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ต่อต้านการทุจริตร่วมกับมูลนิธิต่อต้านการทุจริตเพื่อที่จะส่งเสริมวัฒนธรรมในการต่อต้านการทุจริตด้วยค่ะคุณอิทธิพลคุณปลื้มนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการต่อต้านการทุจริตนะคะร่วมกับมูลนิธิต่อต้านการทุจริตโดยมีคุณกฤษยพงศ์ศิริราชนะคะปลัดกระทรวงวัฒนธรรมและศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณค่ะประธานกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริตพร้อมด้วยเครือเจริญโภคภัณฑ์กลุ่มทูและธนาคารออมสินจัดกิจกรรมโครงการประกวดการต่อต้านการทุจริตผ่านศิลปะการแสดงพื้นบ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเพื่อที่จะส่งเสริมให้เยาวชนไทยร่วมกันต่อต้านการทุจริตผ่านภาษาวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นและสร้างจุดยืนร่วมกันรณรงค์ปลูกฝังจิตสำนึกค่านิยมความเป็นไทยรวมทั้งสืบสานเผยแพร่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีให้คงอยู่ต่อไปค่ะ ด้านคุณนพดลเดชอุดมประธานคณะผู้บริหารด้านความยั่งยืนองค์กรบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดกล่าวนะคะว่าปีนี้เป็นปีที่สี่ค่ะที่ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์และกลุ่มทูเข้าร่วมกิจกรรมการประกวดการต่อต้านการทุจริตผ่านศิลปะการแสดงพื้นบ้านเปิดโอกาสให้นักเรียนระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาและอาชีวศึกษารวมไปถึงระดับปวชทั่วประเทศนะคะส่งผลงานคลิปวิดีโอการรณรงค์ต่อต้านการทุจริตด้วยศิลปะการแสดงพื้นบ้านเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมในท้องถิ่นและเชื่อมโยงกับการรณรงค์ต่อต้านการทุจริตผ่านศิลปะการแสดงพื้นบ้านควบคู่กันไปด้วยค่ะ
บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดและบริษัท True Corporation มหาชน รู้สึกยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากทางมูลนิธิต่อต้านการทุจริตให้ได้มีโอกาสเข้ามาสนับสนุนในการรณรงค์ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเพื่อลดปัญหาคอร์รัปชันในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้กลับมาร่วมงานเป็นปีที่สี่กับมูลนิธิต่อต้านการทุจริตนะครับซึ่งท่านเองเนี่ยถ้าเปรียบในปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้ผลิตวัคซีนและนำวัคซีนเนี่ยของการต่อต้านทุจริตเนี่ยไปฉีดให้กับเยาวชนรุ่นหลังนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สังคมเราเนี่ยติดเชื้อนี้ต่อไปในอนาคต
ถือว่าเป็นมิติทางสังคมนะครับผ่านการถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรมนะครับโดยเอาเนื้อหาของการต่อต้านการทุจริตนะครับเข้ามาทำให้โครงการนี้ได้เข้าถึงทั้งในเยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้บ้านเมืองของเรานะครับเจริญก้าวหน้าได้โดยปราศจากการทุจริตนะครับ
สำหรับผู้ชนะเลิศการประกวดนะคะ จะได้รับถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมกับเกียรติบัตรและทุนการศึกษากว่า หกแสน บาทค่ะ ผู้ที่สนใจส่งผลงานเข้าประกวดสามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ซี เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม นะคะ ส่งเอกสารการสมัครและคลิปการแสดงความยาวประมาณ เจ็ด นาทีมายังฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคมกลุ่ม True ทางอีเมลนะคะ พี พี วาย activities at true ปลูกปัญญา ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ และในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม บ่าย สามโมงถึง ห้าโมงเย็นค่ะ จะเป็นการประกวดรอบชิงชนะเลิศ สามารถติดตามชมทางช่อง True ปลูกปัญญา True Vision ระบบ เอช ดี ช่อง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง และระบบ เอส ดี ช่อง สามสิบเจ็ด ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามวิดีโอที่น่าสนใจ เรามีให้ได้รับชมอีกเพียบเลยนะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดรายการสดๆ สามารถติดตามได้ที่ TNN Live หรือว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะกดลิงก์ใต้วิดีโอด้านล่างนี้เลย เพื่อติดตามพวกเรากันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ